Damage คริ dam 19,489 มาจากไหน และหายังไงให้เกิน 15,000 เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้มีเกือกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาโคยน้อยครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะเป็นการสอนหาออฟคริ dam ของถังซิวมาจากไหนให้ได้ 19,000นะครับ แบบไม่ละเอียดมากแต่ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ มาครับเพื่อนๆเริ่มด้วยวงแหวนนะครับ เรามาเช็คกันว่าวงแหวน 1 วงที่อัพ status เต็มแบบนี้นะครับ จะเพิ่มคริ dam เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้เพิ่มคริ dam เท่าไหร่ เพิ่มคริ dam ไหมคริ dam หายไปไหนวะ นี่นะครับ 19,489 นะครับ เดี๋ยวเรามาถอด 1 วงกันครับ 1 วงจะอยู่ที่ 800 นะครับ 4 วงก็ตกอยู่ที่ประมาณ 18 3,200 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 3,200 จริงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับประมาณ 3,000 3,800 นะครับ โดยประมาณเฉพาะแหวน 1 ถึงแหวน 4 นะครับ คริ dam มาจากตรงนี้นี่เราเอาแบบละเอียดนะครับ แหวน 1 ล้านปีบวก 218% นะครับ มาดูกันว่าหายเท่าไหร่ หายไป 2,400 นะครับ 2,400 จริงไหมดู อันนี้ 33 นะครับ ถ้าเกิดหายไป 2,400 เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 19,000 10,900 นะครับ นี่ครับจริงๆนะครับ ย้ำเลยว่าแหวน นี่เรามาพูดถึงแหวนนะครับ แหวน 1 แหวน 56 นะครับ เพิ่มคริ dam ไป 2,356 เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ายิ่งเราอัพไอ้นี้เยอะคริ dam จะเพิ่มไหมนะครับ เนี่ยมันมีคริ dam 2.0.0.29 ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกัน 313 นะครับ เดี๋ยวเรามาลองอัพกันว่า 313 เนี่ยมันเพิ่มหรือเปล่าคริ dam เผื่อบางคนสงสัยนะครับว่าอัพไอ้นี้คริ dam เพิ่มหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ 313 นะ ปึ๊บ 313.77 นะครับ ไม่เพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ เราเอาแค่คริ dam นี่ผมจะถอดวงแหวนนะครับ ถอดวงแหวนหมด 1-5 วง 1-6 วงนะครับ คริ dam ผมหายไป 8,500 ครับ ซึ่งแหวน 1-6 เพิ่มเยอะมากๆครับเพื่อนๆ และไฮไลท์ที่ 2 ครับ หลังจากนี้นะครับคริ dam เพิ่มจากไหนอีก เดี๋ยวเรามาดูที่กระดูกส่วนนอกนะครับ ตรงที่อัพอายุนะครับ อายุตรงนี้จะมีคริ rate แล้วก็คริ dam ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราอัพเต็มเนี่ยเพิ่มถึง 134% เลยนะครับ มาดูกันว่าคริ dam 134% เนี่ยเพิ่มเยอะขนาดไหนนะครับ จาก 19,950 นะครับเรามาถอด1ชิ้นกัน มาดูกันว่าเพิ่มเยอะขนาดไหนนะครับคือเราอัพปีอย่างเดียวก็พอนะครับอัพปีก่อนอย่าเพิ่งอัพดาวนะครับเรามาดูกันว่าเหลือเท่าไหร่ เหลือ 8,600 นะครับจาก 1,900 เหลือ 8,600 หายไป 2,300 เลยนะครับ ต่อชิ้นนะครับเพิ่มไป 2,300 ก็ไปอัพปีกันให้เต็มด้วยนะครับนี่ อัพปีตรงนี้นะครับที่ว่า 19,000 เนี่ยอัพให้เต็มเลยนะครับและก็ cri dam จะอยู่ตรงนี้อีกครับเพื่อนๆกระดูกชิ้นบนตรงนี้นะครับจะเพิ่ม cri dam เยอะหน่อย นี่อันนี้เพิ่ม cri dam 49% มั้ง นี่ครับเพื่อนๆ 49% cri dam ตรงนี้นะครับ cri dam ในส่วนตรงนี้นะครับรู้สึกว่าจะยิ่งมีอันนี้ยิ่งเพิ่มเยอะนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีกระดูกตรงนี้นะครับก็พยายามอัพให้เต็มนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาลองถอดกันครับ พอถอดแล้วเนี่ย cri dam ถังซิลนะครับจะลดลงมาอีกเหลือ 4,600 เลยครับเพื่อนจาก 1,900 เหลือ 4,600 นะครับ และเรามาดูกันว่า 4,600 หลังจากถอดตรงนี้จะเหลือเท่าไหร่นะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือผมไม่ได้โฟกัสรายละเอียดมากนะครับแต่ผมแค่อยากบอกทุกคนว่า cri dam อยู่ส่วนไหนเยอะที่สุดนะครับประมาณนั้นเองเมื่อกี้เหลือ 4,600 นะครับเดี๋ยวเราลองถอดตรงนี้ครับ 4,600 เหลือเท่าไหร่ 4,600 เหลือ 4,000 นะครับหายไป 600 ครับ และเรามาดูกันว่าตรงนี้จะเพิ่มจะหายไปเท่าไหร่เมื่อกี้เหลือ 4,000 นะ 4,000 เหลือ 3,000 ครับหายไป605หายไป 550 นะครับและที่สำคัญเนี่ยเมื่อกี้เหลือ 344 นะครับ cri dam ยังซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือตรงสกรีนตรงนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆซ่อนอยู่สกรีนเนี้ย 6% นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อกี้345 หายไปเท่าไหร่นะครับ 6% หายไป 45 นะครับถามว่า 45 เยอะไหมเยอะมากๆนะครับเมื่อเราเจอความโหดด้วยกันมันก็จะเพิ่มเยอะกว่านี้แน่นอนส่วน 3,400 เนี่ยก็คือสุดท้ายแล้วนะครับมาจากไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมาจากการเปิดแหวน9นะครับนี่พอเราปิดแหวน8แหวน9เนี่ยหายไปเยอะเลยครับจาก 3,400 เหลือเท่าไหร่เหลือ 1,833 นะครับเปิดแหวน9เนี่ยขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับขึ้นเท่าไหร่วะ
一战，止战。
เท่าไหร่ดูแป๊บ ขึ้นไป 1,567 นะครับโอ้โหเยอะมากๆครับนี่คือถังซิลตัวเป่านะครับ 1,833 ที่สำคัญ 1,833 นี้มาจากไหนมาจากตรงนี้ครับเพื่อนๆก็คือไอเทมตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดหล่อดาวนะครับจะมี cri dam มาให้ด้วยนะครับนี่ cri dam 25% นะครับก็คือกระดิ่งไอเทมใหม่ส่วนไอเทมเก่าเนี่ยผมอัพเต็ม6ดาวแล้วนะครับ ไหนเลยวะ นี่ไอเทมเก่านะครับก็คือแหวนนะครับ5ดาว5ดาว5ดาวนะครับ อยู่ที่ 30% ครับเพื่อนๆนี่ก็คือ damage ที่เหลือของถังซิวและถังซิวยังลดได้อีกอันนี้เหลือ 1,833 นะครับ นี่เราถอดกระดูกอีก 1,833 มาดูกันว่าถอดกระดูกฟิวชั่นหรือว่ากระดูกส่วนตัวถ้าเกิดมีฟิวชั่นอาจจะเพิ่มเยอะกว่านี้อีกนะครับเหลือ 1666 ครับเพื่อนๆนี่คือถังซิลตัวเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ไงว่า damage มาจากไหน cri dam มาจากไหนก็อย่าลืมมาอัพพวกนี้นะครับนี่ครับเพื่อนๆ cri dam ซ่อนอยู่นะครับแต่เราต้องอัพปีเฉยๆนะครับ พวกนี้ cri dam ซ่อนอยู่นะครับนี่ด้วย อันนี้ก็จะเป็น cri dam ซ่อนอยู่นะครับของชีพจร3นะครับ แล้วก็หลักๆเนี่ยทุกตัวนะครับนี่ยิ่งกระดูกชิ้นนี้นะครับเป็นสาย3ที่ว่าเติมนะครับสามารถเพิ่ม ATK เพิ่ม speed ทั้งทีมเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่ว่านั้นๆนะครับก็ไปอัพดาวนะกระดูกสาย3เนี่ยเน้นอัพดาวแต่ถ้าอยากได้ cri dam ของตัวละครหลักนะครับให้อัพปีนะครับให้เต็ม 11,900 1,900 ครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆสำหรับชี้แจง cri dam ถังซิวมาจากไหนบ้างนะครับ ก็บอกเลยว่า 1,666 เนี่ยดูแค่ใส่แหวน56นะครับก็ขึ้นมาเยอะแล้วครับ ดู โอ้โหขึ้นมา950ครับอันนี้950แต่พอเราเปิดแหวน9นะครับเด้งขึ้นมาเป็น 4,193 เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครอยากได้ cri dam เยอะๆก็ไปอัพรายละเอียดของตัวเองได้เลยนะครับส่วนกระดูกพวกเทวราชนี้นะครับให้ใส่เป็นสาย2เลยครับนี่ครับ สาย2 cri dam 33% นะครับใส่ไปเลยครับส่วนลงก็จะไม่ชี้แจงนะครับอันจะชี้แจงถึง cri dam ถังซิลมาจากไหนเฉยๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับส่วนใครจัด ID แบบผมนะครับรหัสทั้งหมดที่เซตมาก็จะไม่หายนะครับดูนะครับเมื่อกี้ผมถอดกระดูกไปหมดแล้วแต่ผมแค่แตะ4ครั้งเท่านั้นนะครับ พอผมแตะ4ครั้งปุ๊บ กระดูกทุกอย่างจะมาอยู่ที่ถังซิลเหมือนเดิมไม่หายครับตอนนี้อยู่ที่ 1,894 ครับ เอ๊ะ cri dam หายไปไหนครับเพื่อนๆเพราะว่าเราลืมใส่กระดูกฟิวชั่นนะครับเฮ้ยลืมใส่กระดูกลำตัวส่วนตัวนะครับฝากไว้ด้วยนะครับใครที่ว่าชี้แจงรายละเอียดไม่เข้าใจก็ไปอัปเดต ID ของตัวเองนะครับและผมบอกเลยว่าไอเทมชิ้น 40,000 ปีเนี่ยพยายามตีให้ติด5ดาว6ดาวนะครับเพราะว่าพลังเพิ่มเยอะมากๆนะครับถ้าเกิดว่าไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับถอดชิ้นนี้นะ ดูนะครับชิ้น6ดาวเมื่อเราใส่พลังจะเพิ่มเท่าไหร่นะครับ พลังเพิ่มมา 112 ล้านเลยครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดเราอัพ ATK เนี่ย พลังก็จะเพิ่มเยอะอีกนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกัน อันนี้เนี่ยผมอัพเป็น cri dam ไง เมื่อกี้เพิ่ม 112 ล้านนะครับ คือจริงๆอะทีมโชว์พลังอะผมไม่อยากจะกักในวันนี้ผมมาสอนการเพิ่ม cri dam ถังซิวและอธิบายชัดๆนะครับ มาดูกันว่าจะเพิ่มเท่าไหร่นะ บอกเลยครับว่าพลังเพิ่มเยอะมากนะครับ เมื่อกี้ 1,112 นะ เพิ่มมาเป็น 1,119 นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ใครอยากได้ cri dam ตรงไหน เพิ่มเติมตรงไหน ผมอาจจะสอนไม่ละเอียด แต่นี่คือทั้งหมดเกือบทั้งหมดที่ว่ามี cri dam ที่สามารถเพิ่มได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เติมกันต่อ ลุยกันต่อ แล้วเจอกันที่สถานีต่อไป อาอิน